กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อ่า อยู่กับช่องเล่นเกมจนเพลินอีกแล้วนะวันนี้ วันนี้ก็จะมาจัดผู้รักษาประตูนะ ตามคุณผู้ชมที่คอมเมนต์มานะ งบไม่เกิน สิบ ล้านนั่นเองอ่ะ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำคือฟันเดอร์ซาร่าง Icon Prime นั่นเอง อ่า ตัวนี้มันดีไงก็คือ จุดเด่นของ Icon Prime ตัวนี้คือการพุ่งตัวของเขาเนี่ย หนึ่งร้อยสิบแปด การตอบสนอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง การเตะ ก็ถือว่าพอดีอยู่นะ หนึ่งร้อยสิบสาม การคุมตำแหน่งของเขาเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ การรับลูก หนึ่งร้อยสิบสาม ส่วนการมองเนี่ย แปดสิบห้า เลยนะ และการกระโดด เก้าสิบแปด จุดเด่นของฟันเดซาร่าง Icon Prime ตัวนี้นะคือความสูง อ่า อย่างที่ผมบอกคือถ้ายิ่งสูงมากยิ่งมีโอกาสกระโดดเซฟบ่อย มันได้เปรียบนะครับ เวลาผู้รักษาประตูแบบเจอแบบบอลเข้าเหลี่ยม เข้าไอเข้าเสาแรกหรือเสาสองเนี่ยเป็นสามมุมสามเหลี่ยมนะด้านบนเนี่ยเออ เนี่ยแหละมันจะพุ่งตัวเซฟนะตัวนี้ อ่า ถือว่าสูงเลยนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด พลังแฝงเนี่ยให้มาคือคว้างลูกไก่นั่นเอง skill boost ของเขาคือการตอบสนองร่าง Icon Prime ตัวนี้ก็ถือว่าตกเยอะมากครับ เนี่ยสิบล้านห้าแสนนะ ก็มีคนตั้งขายแล้วนะรีบมาซื้อกันเลย ตัวต่อมาคือปีเตอร์เช็คนะตัวนี้ อ่าปีเตอร์เช็คไอคอนเหมือนกัน จุดเด่นของปีเตอร์เช็คก็คือการรับลูกนะหนึ่งร้อยเก้า ความแข็งแรงเนี่ยเก้าสิบสามเลยนะ ส่วนการมองเจ็ดสิบเอ็ด การสไลด์เนี่ยออกมาตัดบอลเนี่ยก็พอรับได้นะ อยู่ที่ยี่สิบหก เปิดบอลก็ยี่สิบสาม การพุ่งตัวของเขาเนี่ยให้มาหนึ่งร้อยเก้า การตอบสนองหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ส่วนการเตะหนึ่งร้อยสอง สูงเนี่ยจุดเด่นของปีเตอร์เช็คอยู่แล้วนะคือหนึ่งร้อยเก้าสิบหก น้ำหนักเก้าสิบสองนะครับ พลังแฝงเนี่ยคือขว้างลูกไกลแล้วก็เล่นเพื่อทีมนั่นเองนะ skill boost ของเขาก็คือเบอร์หนึ่งหรือว่า number one นะอ่าปีเตอร์เช็คคือสูงนะครับ ถือว่าสูงเลยต่างกันแค่ฟันเดซาแค่หนึ่งเซนเองนะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำเหมือนกัน ตัวนี้ถ้าจะให้ train เนี่ย train ประมาณสักยี่สิบขึ้น ผมบอกเลยว่าเช็คก็เหนียวอยู่ เพราะว่า rank สูงๆเนี่ยบางคนก็ใช้กันนะ แต่ตอนนี้ก็ส่วนน้อยแล้วนะ เพราะว่าเรื่องเนื่องจากไอ้ผู้รักษาประตูเนี่ยเข้ามาเรื่อยๆนะ จนทำให้ไปได้เช็คร่างเนี่ยไม่ค่อยนิยมมากเท่าไหร่นะ ก็พอเล่นได้นะ ตัวต่อมาที่ผมแนะนำก็คือเฟรเกนนะตัวนี้อ่าเฟรเกนเนี่ยคืออาจจะเสียแค่ว่าลิงก์ยากนะทำใจหน่อยครับลิงก์ยากมากตัวนี้ เพราะว่าส่วนมากคือใช้กันเยอะด้วยเฟรเกนตัวนี้อ่ามันดียังไงก็คือการเตะเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเตะดีกว่านาซาฟาไอฟานเดซาล่าง Icon Prime อีกนะโอ้โหเนี่ยได้ทั้งโอวที่เยอะกว่า แล้วมีความแข็งแรง เก้าสิบแปด การกระโดดเนี่ยให้มา แปดสิบสี่ การพุ่งตัวของเขา หนึ่งร้อยสิบห้า กับการตอบสนองเนี่ยเหมือนกันเลย การรับลูกก็ถือว่ารับลูกดีนะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด การออกมาตัดบอลเนี่ยให้มา ยี่สิบหก ส่วนการเปิดบอลไม่ค่อยทำดีมากเลยนะ ให้มาแค่ สิบสี่ เท่านั้นเอง จุดเด่นของเขาก็คือความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ห่างจากเซนเดียวเหมือนกันจากปีเตอร์เช็คนะตัวนี้ แต่พลังแฝงคือไม่มีเลยนะ skill ของเขาคือการตอบสนองนั่นเองอ่ะเฟรเกนตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะ ก็ถือว่ากระโดดลอยตัวเซฟดี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้น่าเล่นนะ ผมก็แนะนำนะครับตัวนี้ แต่เสียคือจะลิงก์ยากหน่อยนะเฟรเกน ตัวต่อมาก็คือไม้ เมียงนานหรือว่าไม้เมยองนั่นเอง อ่าตัวนี้จุดเด่นของเขาคือ การเตะนะครับให้มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด การตอบสนอง หนึ่งร้อยสิบหก การรับลูก หนึ่งร้อยสิบสาม การพุ่งตัวรอยเซฟของเขาเนี่ยให้มา หนึ่งร้อยสิบสี่ ส่วนการตัดบอลให้มา ยี่สิบสี่ การเปิดบอล สิบแปด อ่า มีความแข็งแรงด้วยนะ หนึ่งร้อย ส่วนการกระโดดให้มา เก้าสิบหก ก็ถือว่าดีนะ กระโดดเซฟอะไรบ้างไม่ถือว่ากับ มือลอยนะครับ ดีกว่าปล่อยประตูเข้านะตัวนี้ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ถือว่าสูงนะหนึ่งสู่ผู้รักษาประตูเนี่ย มาตรฐานเนี่ยความสูงเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นถือว่าโอเคนะผมว่า พลังแฝงไม่มีนะครับ skill boost ให้มาคือการตอบสนองอ่าไม่มิ่งนานตัวนี้ก็ การ์ดเก่าเลยนะ ที เอส ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ เป็นอีกตัวหนึ่งคือแนะนำเลยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งแนะนำสำหรับไม้เมียงนานนะครับ เป็นลิงก์ง่ายด้วยเนี่ย ตัวนี้ลิงก์ง่ายด้วย แต่ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะสิบเป็นล้านเจ็ดแสนเลยงบมาหน่อยต้องขอไปด้วยนะ เพราะว่าบางตัวก็เลยงบ ส่วนเฟเกนก็ราคาเกินคาดนะสี่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่น ถ้าใครมีแล้วก็ใช้ไม่ดีก็เปลี่ยนก็ได้นะ เอาเป็นตัวอื่นเนี้ย เช็คก็ราคาก็เจ็ดล้านเจ็ดแสนนั่นเองเจ็ดล้านเจ็ดหมื่นนะ ขอไปด้วยนะพูดผิด ตัวต่อมาก็คือเมนดี้กิจบอลโลกตัวนี้นะ การพุ่งตัวเนี่ยให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบเลยนะโอ้โหถือว่าแจ่มเลยนะร่างนี้ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้เลยนะว่าจะเหนียวเปล่า ส่วนการเตะให้มาหนึ่งร้อยสิบเก้า การรับลูกหนึ่งร้อยสิบแปด การตอบสนองหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คุมตำแหน่งได้ดีแล้วให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ความแข็งแรงเก้าสิบเจ็ด ส่วนการกระโดดเนี่ยไม่ค่อยทำได้ดีมากเท่าไหร่นะ ให้มาน้อยมากเลยหกสิบสี่นะ ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ ไม่ค่อยจะขยันกระโดดนะสำหรับเมนดี้ตัวนี้ การตัดบอลเนี่ยให้มาหนึ่งเอ้สิบแปดนะ การเปิดบอลก็น้อยมากเลยแค่สิบเองนะ แต่ความได้เปรียบของเมนดี้คือความสูงอยู่แล้ว สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดพลังแฝงคือความเป็นผู้นำ skill boost คือการตอบสนองอ๋อเมนดี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันได้ความสูงนะตัวนี้แล้วก็ลิงก์ง่ายด้วย เพราะว่าเป็นกิจบอลโลกนานาชาตินั่นเองนะ ตัวแต่ตัวนี้มันไม่ค่อย เอเหนียวมากแบบสุดๆเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็ยังเล่นได้นะ ผมก็แนะนำเหมือนกัน ราคาตอนนี้ก็ห้าล้านเจ็ดแสนนะครับอ่าตัวต่อมาที่ผมจะแนะนำคือพิกฟอร์ดนะตัวนี้ อ่าพิกฟอร์ดจุดเด่นของเขาคือการพุ่งตัวเนี่ยทำได้ดีนะให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสามการตอบสนองหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโหการเตะเยอะมากเลยนะ stat หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกว่าเลยนะโหถือว่าแจ่มเลยนะพิกฟอร์ดก็น่าใช้นะ การรับลูกหนึ่งร้อยสิบหกการคุมตำแหน่งของเขาเนี่ยให้มาหนึ่งร้อย สิบเก้า ส่วนการกระโดดเนี่ยโห จัดหนักมากเลยหนึ่งร้อยหกก็ถือว่า ขยันกระโดดนะพิกฟอร์ดตัวนี้ส่วนการตัดบอลเนี่ย ยี่สิบการเปิดบอลให้มาสิบเจ็ด นะถือว่าดีนะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าก็อยู่ในมาตรฐานกลางๆนะไม่ถึงกับสูงมากสูงเกินไปสูงแบบ กลางๆผู้รักษาประตูนะสูงนะตัวนี้พลังแฝงร่างกายแข็งแกร่ง ส่งลูกไกลอ่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันสำหรับพิกฟอร์ดนะ skill ของเขาคือเบอร์หนึ่งหรือว่า number one อ่าพิกฟอร์ดเนี่ยมันมีความแข็งแรงให้ด้วยคือแบบ ปะทะอะไรได้อย่างเงี้ยคือมันไม่ค่อยจะบางไปอะไรประมาณเนี้ยอืม แล้วก็การมองเนี่ยให้มาเก้าสิบสามเลยนะถือว่าเป็นผู้เล่นที่ การมองลูกแล้วก็การลอยตัวเซฟเนี่ยดีเลยนะสำหรับพิกฟอร์ดตัวนี้ผมก็ไม่เคยเล่นนะพิกฟอร์ดตัวนี้ เดี๋ยวก็จะมาลองใช้ดูนะถ้ามันใช้ยังไงก็จะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะ แต่ดู stat โดยรวมเนี่ยโอ้โห เยอะมากเลยนะให้มาน่าใช้เหมือนกันนะตัวสุดท้ายนะยกให้อันดับหนึ่งเลยคือ ฟานเดอร์ซาร่างไอคอนสำหรับอีเวนต์นั่นเองนะตัวนี้อ่าจุดเด่นของฟานเดอร์ซาตัวนี้คือการพุ่งตัวให้มาหนึ่งร้อยยี่สิบสองการเตะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กับการคุมตำแหน่งเนี่ยเท่ากันเลยนะ การรับลูกเนี่ยให้มาหนึ่งร้อยสิบแปดการเตะหนึ่งร้อยสิบเจ็ด การกระโดดเนี่ยเก้าสิบเก้าเลยนะความแข็งแรงเก้าสิบแปดการมองเก้าสิบสอง การตัดบอลเนี่ยสิบสามและการเปิดบอลสิบสาม จุดเด่นของฟานเดอร์ซาร่างนี้คือความสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด พลังแฝงคือขว้างลูกไกลอ่าถือว่าดีนะใครที่กำลังมองหาผู้รักษาประตูที่สามารถขว้างลูกไกลได้แล้วก็มีความสูงเนี่ยแล้วก็กระโดดดีด้วย ฟานเดอร์ซาผมบอกเลยตัวนี้เหนียวเท่าที่ดูโดยรวมแล้วนะครับ แนะนำเลยฟานเดอร์ซามันมีความเหนียวนะตัวนี้ได้ทั้ง โอ อาร์ ที่สูงกว่าตัวเก่านะตัวนี้ อ่า skill boost ของเขาคือเบอร์หนึ่งหรือว่า number one นั่นเองครับ อ่า ฟานเดอร์ซาอีเวนต์ตัวนี้นะถ้าใครทันกิจก็จะได้รับกันนะถ้าใครไม่ทันก็ยังมีขายในตลาดนะมันก็ยังไม่หายไปไหนบางคนก็อาจจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูเบื่อฟานเดอร์ซาร่างนี้แล้วก็จะใช้ตัวอื่นกันนะ ในราคาตอนนี้ก็ประมาณสิบล้านห้าแสนนะนะถ้าใครมีตังก็ซื้อถ้าใครมีอยู่แล้วก็ใช้เลยแต่ถ้าใครแบบ ใช้ไม่ใช้จนเบื่อแล้วหรือว่าไม่ชอบยังไงหาเหนียวๆกว่านี้ก็ มีเฟเกนนะตัวแรก เฟเกนเสร็จแล้วก็พิกฟอร์ดอ่าพิกฟอร์ดโดดดี ไอตัวนี้ก็ได้นะเมียงนานหรือว่าจะเป็นเช็คนี่ ประมาณนี้เลยที่ผมแนะนำอ่าก็มีประมาณนี้เลยสำหรับ แนะนำผู้รักษาประตูในงบสิบล้านนะครับอาจจะเกินงบมาหน่อยนะต้องกราบขออภัยด้วยนะ มันก็สิบล้านถ้วนอะไรมันก็ไม่ค่อยจะมีมากเท่าไหร่นะผู้รักษาประตูมันก็เข้ามาเรื่อยๆแหละ นะประมาณนี้เลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ความรู้ไงผมฝาก กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกด แชร์ให้ผมด้วยแชร์ได้นะ ถ้ามันเป็นความรู้หรือว่าแชร์ต่อๆไปเพื่อให้คนที่เล่นฟีฟ่ามือใหม่เนี่ย มีงบประมาณนี้ที่กำลังมองหาผู้รักษาประตูในงบ สิบ ล้านอ่ะก็จะเป็นประโยชน์นะ ก็บางตัวผมก็ใช้บางตัวผมก็ยังไม่เคยใช้นะ เพราะว่าดู stat ดูคนรีวิวมาก็มารีวิวต่อคัดเลือกมานะ ก็มีประมาณนี้เลยนะ สำหรับ อี พี นี้ จบลงเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครอยากให้แนะนำตัวไหน หรืออะไรเนี่ย คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างคลิปนี้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบกลับคอมเมนต์ให้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ